สัปดาห์แล้วสำหรับสิงหาคมนี้นะคะ พุธกลางวัน คุณมีโชคมีลาภหรือเปล่าพุธกลางวันค่ะ คุณมีโชคแน่นอนค่ะ ตัวคุณเองมีเซนส์นะคะ เซนส์ของคุณนะคะ เลขในหัวของคุณตอนนี้มีแล้วแหละนะคะอ่าเซนส์แรงมากนะ คุณวันพุธกลางวันนะคะอ่าสื่อนำโชคของคุณนะคะคือเบอร์โทรศัพท์สองตัวท้ายสามตัวท้ายของคุณนะคะ ใบที่สองใบที่สองนะคะ เบอร์ห้องเบอร์บ้านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บุญกุศลส่งผลแล้วนะคะอ่าคุณมีโชคนะ สื่อนำโชคของคุณคือเบอร์ห้องเบอร์บ้านนะคะ ใบที่สามนะคะ ใบที่สามตัวคุณเองมีโชคค่ะ เลขหน้าไพ่นะคะอ่าคือหนึ่งเจ็ดนะ แล้วก็สองศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะอ่าอย่าลืมแปดอีกตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ คุณมีโชคมีลาภนะคะ ขอให้คุณเฮงๆปังๆนะคะปลายสัปดาห์สิงหานี้เนาะ